ดีครับวันนี้เป็นวันที่10 กันยา 64 นะครับพามาดูต้นเอบิวตอนนี้กำลังให้ผลผลิตเต็มต้นเลยนะครับ อายุของเอบิวต้นนี้หลังจากลงดินก็อยู่ที่ประมาณ1 ปีประมาณปี 6 เดือนนะครับแต่ถ้านับจากกินผลเพาะเมล็ดก็อยู่ที่ประมาณ1 ปี 10 เดือน ครับผมก็จำได้แม่นตอนนั้นคือคลอดลูกสาวพอดีนะครับที่ได้ชิมผลผลิต อันนี้เอบิวตอนนี้ก็ให้ผลผลิตหลายหลายรุ่นแล้วนะครับแต่รุ่นนี้ที่ได้พามาชมเพราะว่าเขาสุก เกือบพร้อมกันตั้งต้นนะครับ ตอนนี้ไซส์ของเขาก็เริ่มใหญ่จากเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูนะครับรบกวนกล้องเข้ามาดูแรกๆเดิมทีที่ว่าได้กินก็คือไซส์ประมาณนี้นะครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับ ที่เป็นผลผลิตรอบๆก่อนๆนะครับถ้าทุกคนได้ชมในคลิปที่ผมก็ได้เริ่มทำไว้บ้างแล้วครับแต่ตอนนี้ไซส์ของเขาเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ สำหรับการให้ปุ๋ยบำรุงลูกบำรุงผลตอนนี้คือยังไม่มีอะไรนะครับคือปล่อยไปตามธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยครับ มาดูนะครับรุ่นก่อนๆที่เก็บมาประมาณสัก สัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเนี่ยครับ รอยขั้วที่เก็บไปนะครับเนี่ยใช่ขั้วของทั้งนั้นนะครับ คือต้นนี้เป็นต้นแรกของแปลงเลยนะครับที่ได้ให้ผลผลิต แล้ววันนี้ผมได้พามาก็พามาเก็บแล้วนะครับ มาเริ่มเก็บกันเลยนะครับตอนนี้คือน่าจะเก็บไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเหลืองทั้งต้น ด้านในเวลาผ่าไปรู้สึกว่ามันจะฉ่ำน้ำเกินไปนะครับต้องให้มีความเขียวนิดนึงอันนี้คือส่วนตัวที่ชอบนะครับ เนี่ยครับมาเริ่มเก็บแล้วนะกันนะครับเข้ามาเก็บรวบผลแรกเลยนะครับ ตอนนี้มี1 2 3 4 5 5ผลนะครับ6ผลทั้งหมดที่เหลืองที่เราจะเก็บได้อันนี้ผลที่1เริ่มเก็บแล้วนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นี่ครับเดิมทีจะมีห่อถุงกระดาษนี้อยู่นะครับแต่ว่าผมเพิ่งถอดออกไป นะครับ นี่ครับ เก็บไป6ผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นข้างๆกันนะครับต้นนี้ จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ให้ผลผลิตไปแล้วนะครับอันนี้คือรุ่นที่2ของเขาแล้ว คือรุ่นแรกได้เก็บไปประมาณสัก เกือบ10ผลได้นะครับมาดูรุ่นที่2ว่าการเจริญเติบโตของผลเป็นลักษณะแบบไหนแล้ว จะสังเกตได้ว่าเอวิลนี่เขา จะติดลูกตลอดทั้งปีเลยนะครับถ้ามีน้ำมีปุ๋ยอะไรพร้อม เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ในถุงที่ห่อแล้วก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ10ผลเหมือนกันนะครับ แล้วมาดูฝั่งนู้นก็จะมีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมี ตอนนี้เพิ่งตัดหญ้าไปตัดหญ้าในแปลงยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอโซน ต้นประมาณนี้เขาก็จะมีดอกแล้วนะครับดอกของเขาแต่ว่ายังไม่ติดผลนะครับเคยติดผลแล้ว ก็ร่วงไปก็รอลุ้นอยู่ครับ ครับมาฝั่งนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมต้นที่ติดผลเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้คือยังเหมือนกันแต่ก็มีดอกแล้วเหมือนกัน อันนี้จะมี2รุ่นนะครับ เนี่ยครับอันนี้ห่อไว้แล้วแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วครับน่าจะอีกประมาณสัก ไม่กี่วันแล้วแหละครับ อันนี้ทรงผลสวยมากเลย คือรุ่นแรกของเขาให้ผลผลิตโตอย่างนี้คือรุ่นต่อไปน่าจะโตกว่านี้อยู่แล้วนะครับ นี่รุ่นแรกยังไม่ได้ชิมนะครับสำหรับผลของต้นนี้ แล้วก็จะมีรุ่นตัดไปก็ติดอยู่ผล2ผลนะครับตรงนู้นด้วย นี่ติดอยู่2ผลนะครับในรุ่นแรก กำลังเหลืองเลยครับ ครับแล้วก็มาดูต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่ง รุ่นแรกของเขาคือผลของเขาโตมากเลยครับโตน่าพอใจมากตอนนี้ก็เป็นติดผลในรุ่นที่2แล้วครับ อันนี้ก็รุ่นที่2นี่นะครับไม่แกะแล้วนะครับ แล้วก็ผมพามาดูอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพามาดู ต้นที่เขาเรียกเป็นอุปสรรคของปลูกเอบิวนะครับ ต้องเข้าใจว่าเอบิวนี้ เป็นต้นไม้ ที่ใหม่ แล้วก็ ยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันจะมีโรคอะไรศัตรูพืชอะไรตัวไหนยังไงเข้ามาบ้างนะครับ ฝั่งนี้ครับยืนต้นตายไปแล้วครับ อันนี้ลักษณะแบบนี้โดยคิดว่าน่าจะเป็นเกิดจากอาการของโรคนะครับโรคเริ่มจากรากนะครับเพราะเดิมทีเขาจะมา ใบเขาจะเหลืองแล้วก็ร่วงไป เดี๋ยวค่อยจัดการหาปูนขาวมาลงแล้วก็ลงต้นกล้าใหม่นะครับ นี่อุปสรรคของเขาน่าจะมีหนึ่งก็คือโรครากเน่า แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี ที่ปลูกพอเห็นผลผลิตเขาง่ายแล้วก็โตไว รสชาติดีก็เริ่มทยอย ปลูกเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะมีไซส์ เล็กๆปลูกแบบตามยถากรรมนะไม่ได้ค่อย ดูแลเขาสักเท่าไหร่ เนี่ยครับ อันนี้เป็นกิ่งทาบนะครับ อันนี้เป็นกิ่งทาบ รบกวนเข้ามาสักใกล้ๆรอยแผลทาบหน่อยครับ เป็นกิ่งทาบของต้นแม่ที่ติดผลเมื่อตะกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นกิ่งทาบของเขา อันนี้จะเป็นกิ่งตอน แต่ไม่ได้โดนยาฆ่าแมลงอะไรแบบนั้นคือแมลงเล่นงานเต็มเลยครับ แตกยอดไม่ได้คือแมลงก็จะ กัดกินหมดเลย แต่ส่วนใหญ่ในแปลงตอนนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าจากการเพาะเมล็ดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่คือเพาะเมล็ด เพราะเมล็ดเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีพุ่มใช่ไหมเนื่องจากผมได้เด็ดยอดออกเขาแล้วก็ เปิดกระตุ้นให้เขาแตกกิ่งออกมาครับ เนี่ยครับ ในละแวกตัวนี้ก็จะมี เพาะเมล็ดทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคัดสายพันธุ์ เริ่มคัดสายพันธุ์ไว้บ้างแล้ว ที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่ไม่ต้องสนใจว่าต้นอะไรนี้เป็นคืออะโวคาโดนะครับ สำหรับใครที่สนใจต้นกล้าเอบิวลองทักกันเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็มีให้แบ่งปันกันบ้างแต่ผมมีไม่ได้เยอะนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะ แล้วก็ถ้าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดพัทลุงก็เข้ามา เที่ยวชมแวะชิม ถ้ามีผลนะแวะชิมกันได้ถ้าสุกกันพอดี ครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนอะไรกันได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไปชิม หกผลนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้ามีอะไรการเปลี่ยนแปลงของเอวิลเดี๋ยวจะ มาอัดคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย